สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับค่ะสู่ข่าวสดมติชนลุยโตเกียวนะคะ อยู่กับโอสิริวิไลโคชนาถค่ะ
ผมตูรวมศักดิ์พัฒนาพงศ์ครับผมก็
ค่ะ
มากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับวันจันทร์นี้ เข้ารายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับพี่โอ
ค่ะ วันนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหว
เสาร์อาทิตย์ได้ไปเที่ยวไหนมาบ้างพี่
ใช่ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ค่ะเก็บตัวนะคะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอ๋อช่วงนี้ไปไหนไม่ได้อ่ะ
ใช่โควิด -19 นะน้องตูนแสดงว่าฝันแน่ๆเลยใช่ไหมหยุดอยู่บ้านแหละตูนแหละแต่ว่าฝันว่าไปเที่ยวแน่ๆเลยนะ
ได้ครับ <laughs>
อยากจะฝันว่าไปเที่ยวเหมือนกันตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะคุณผู้ชมก็
ใช่ครับผมก็ลืมตัวลืมตัว
ใช่ระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องของโควิด -19
ครับผม
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะของทัพนักกีฬาไทยมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
อ่า
แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะตูนคะ
ครับผมเราก็มีส่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปติดตามสถานการณ์ถึงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วก็ท้ายรายการครับผมเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมมาให้ผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับผมก็รอติดตามกันจนถึงท้ายรายการด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอ่ะ มากันที่ประเด็นแรกกันเลยใช่ไหม
มาเริ่มกันที่ ข่าวแรกเลยครับพี่โอ
ค่ะ
ใช่ครับผมมาพูดถึงความหวังของทัพนักกีฬาไทยหน่อยครับผมก็คือกีฬาเทควันโดนั่นเองครับผมก็หลังจากเดินทางไปถึงเนี่ยพ้นกักตัวแล้วก็ได้ทำการฝึกซ้อมแล้วครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยชุดสู้ศึกโอลิมปิกเกม 2020 ครับโดยมีนักกีฬา2คนเนี่ยก็คือเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับจอมเตะเบอร์1ของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัมและจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีนักเทควันโดหนุ่มในรุ่น 58 กิโลกรัมครับเข้าสู่วันที่2ที่ได้ฝึกซ้อมแล้วหลังจากที่เดินทางไปถึงนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยโค้ชเชยองซอกก็ให้นักกีฬาวิ่งรอบที่พักนักกีฬาครับวอร์มร่างกายเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงด้วยกันโดยนักกีฬาทั้ง2คนเนี่ยไม่ได้สวมแมสนะครับพี่โอเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของระบบการหายใจแต่ด้วยที่เป็นอากาศกลางแจ้งเป็นสถานที่โล่งแจ้งเนี่ยโค้ชเชก็เลยอนุญาตให้ทั้ง2คนเนี่ยไม่ใส่หน้ากากก็ได้แล้วก็กำชับว่าห้ามอยู่ใกล้กับผู้อื่นโดยเด็ดขาดเพื่อป้องกันให้ไม่เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองครับพี่โอครับ
ค่ะ คือนอกจากนี้นะคะ ทางโค้ชเชเองค่ะ ก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าวันนี้เป็นการฝึกซ้อมวันที่2นะคะ โดยช่วงเช้าก็ให้นักกีฬาวิ่งออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของความฟิตนะ นักกีฬาเนี่ยเก็บตัวมาตั้งนานแล้วฟิตแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
ภาพสดๆร้อนๆเลยนะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเทนนิสจูเนียร์เนี่ย
ใช่ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในพิกัดได้ ซึ่งทางโค้ชเชเองค่ะเขาก็กำชับนะคะว่าห้ามให้นักกีฬาเนี่ยเดินไปใกล้ชิดกับคน ที่มีกลุ่มจำนวนมากนะคะให้พยายามปลีกตัวออกมาแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาด้วยค่ะรวมถึงทานอาหารแล้วรีบกลับที่พักทันทีนะคะส่วนช่วงบ่ายเนี่ยก็ไปฝึกซ้อมที่ยิมนะซึ่งก็มีรถรับส่งตามเวลาค่ะโดยการซ้อมเนี่ยยังคงเน้นเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อวอร์มร่างกายแล้วก็ทบทวนเทคนิคต่างๆด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับผมมาส่วนทางด้านของผู้จัดการทีมครับนายธนทิตรักตบุตรครับก็เปิดเผยว่าพยายามให้นักกีฬาเนี่ยได้เข้าพักผ่อนหลับกันอย่างรวดเร็วนะครับผมตอนนี้ก็ไม่เจอปัญหาอะไรครับเจ้าภาพเนี่ยได้จัดชุดตรวจโควิด
ค่ะ
-19 ครับให้กับนักกีฬาแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยก็ตรวจทางน้ำลายทุกวันจนตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่มีนักกีฬาไทยได้รับบาดเจ็บได้รับเขาเรียกว่าผลตรวจเป็นบวกสักคนหนึ่งเลยครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
นายธนทิตเนี่ยก็ยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเป็นห่วงครับเพราะว่าการกินเองก็ถือมีให้เลือกหลากหลายแล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยสถานทูตไทยในญี่ปุ่นเองก็ส่งอาหารมาให้นักกีฬาเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินครับ อิ่มท้องพร้อมสู้แน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกกำลังใจหนึ่งค่ะคุณผู้ชมน้องตูนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคือคุณพ่อของน้องเทนนิสนะคะคุณสิริชัยวงศ์พัฒนากิจคุณพ่อเองเนี่ยค่ะก็เปิดเผยนะคะบอกว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยน้องเทนนิสนะมีความกดดันนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่าแบกความคาดหวังเหรียญทองของคนไทยทั้งประเทศเราก็ทราบดีน้องตูนก็ทราบดีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ลูกสาวเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเต็งความหวังสูงสุดจึงไม่อยากพลาดที่ผ่านมาก็พยายามบอกให้ลูกสาวเนี่ยทำใจให้สบายนะคะแล้วก็อะไรจะเกิดก็เกิดนะคะส่วนตัวคุณพ่อนะคุณพ่อบอกว่ามั่นใจค่ะว่าลูกสาวเนี่ยจะสานฝันตัวเองได้สำเร็จอย่างแน่นอนซึ่งการแข่งขันนะคะในวันที่
ครับผม
24 กรกฎาคมนี้นะคะคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ไปร่วมเชียร์กับญาติพี่น้องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเพราะว่า
อาครับผม
อยู่กรุงเทพแล้วก็ตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดงด้วยเขาจะเชียร์ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็
ก็ต้องอยู่เชียร์กันคนเดียวไปก่อน
หลังจบการแข่ง ใช่ค่ะทางที่สุราษฎร์เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มกองเชียร์ของเขาอยู่ละ แล้วก็หลังจากแข่งขันเสร็จวันที่ 25 กรกฎาคมนะคะน้องเทนนิสจะเดินทางกลับเมืองไทยทันทีนะคะแต่ว่าจะไปลงเครื่องที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อเข้าร่วมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของรัฐบาลด้วย
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณพ่อนะคะที่ออกมาเปิดเผยนะคะว่าลูกสาวกดดันแต่ว่าเชื่อว่าทำได้แน่นอน
อ๋อ ก็ ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างถ้าใครจำได้เมื่อ5ปีที่แล้วครับพี่โอก็ถือว่าน้องเทนนิสเองเนี่ยค่อนข้างกดดันแล้วก็มีหลุดพลาดไปนะครับผมครั้งนี้คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจไปแก้มือเต็มที่ครับแล้วก็หวังจะเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้ครับผมเป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่าในกีฬาเทควันโดเนี่ยยังไม่มีใครเคยได้เหรียญทองมาก่อนเลยครับพี่โอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของ
ครับผม
การประกบคู่ใช่ไหมคะน้องตูนของเทควันโดเดี๋ยวเล่าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของน้องเทนนิสแล้วก็จูเนียร์ด้วยครับผมซึ่งทั้งสองคนเนี่ยแข่งขันกันวันที่
ค่ะ
24 พร้อมกันครับผม
ค่ะ
โดยเริ่มจากที่รุ่น 49 กิโลกรัมหญิงของน้องเทนนิสพาณิภัคเนี่ยจะประเดิมรอบ 16 ทีมสุดเอ้ยรอบ 16 คนสุดท้ายครับพบผู้ชนะระหว่างอิสราเอลหรือเปอร์โตริโกเริ่มแข่งตั้งแต่เวลา
ค่ะ
8 โมงตรงตามเวลาประเทศไทยแล้วก็ถ้าเข้ารอบเนี่ยรอบ 8 ทีมรอบ 8 คนสุดท้ายจะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างแคนาดาหรือเวียดนามและจากนั้นก็จะเป็นรอบตัดเชือกครับมีโอกาสเจอจอมเตะจากไทเปหรือว่าเกาหลีใต้ ส่วนรอบชิงชนะเลิศครับจะแข่งขันในเวลาไทยเนี่ยประมาณ 19:30 น.ครับตามเวลาที่ประเทศไทยนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนในรุ่น 58 กิโลกรัมชายครับจูเนียร์จะประเดิมแข่งรอบแรกรอบ 16 คนสุดท้ายเช่นเดียวกันครับพบกับซาฟวานเคลจากออสเตรเลียถ้าเกิดเอาชนะได้ในรอบ 8 คนเนี่ยจะเจอระหว่างโคลอมเบียหรืออิตาลีซึ่งเป็นมือ2 ของโลกในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักของเจ้าจูเนียร์เหมือนกันแล้วก็ถ้าเข้ารอบไปอีกครับมีโอกาสเจอมือ
ค่ะ ค่ะ
4 ของโลกจากอิหร่านในรอบรองชนะเลิศครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจ
ค่ะเรียกได้ว่าเส้นทางค่ะเส้นทางของจูเนียร์นี่ไม่ง่ายเลยค่ะส่วนน้องเทนนิสเองเนี่ย
เส้นทางหนักมากครับ ใช่ก็ด้วยความที่ว่าจูเนียร์เนี่ย
ค่ะ
เข้าไปโดยที่แบบไม่ใช่เป็นมือวางอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเส้นทางก็จะเจอกับ คู่แข่งที่แข็งแกร่งสักหน่อยครับ
ค่ะแต่เรื่องของความกดดันเนี่ยเชื่อว่าจูเนียร์อาจจะไม่เยอะเท่าเทนนิส
ใช่ครับผมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนอาจจะไม่ได้ตั้งความหวังกับจูเนียร์เยอะแต่ในฐานะที่เป็นนักกีฬาไทยครับเราก็ต้องให้กำลังใจน้องจูเนียร์กันด้วยครับ
ใช่ค่ะอ่ะ พอน้องเทนนิสนิดนึงค่ะส่วนน้องเทนนิสเนี่ยที่จะไปเจอไทเปหรือเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อว่ามีการประเมินเอาไว้นะคะอย่างคุณพ่อเองคุณพ่อของน้องเทนนิสเองก็ประเมินไว้ว่ายังไงก็น่าจะผ่านเข้าชิงแน่นอนอาจจะไปเจอจีนในรอบชิงด้วยซ้ำอันนี้คือการประเมินคาดการณ์เอาไว้เลยนะคะอ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวเนอะ
อ่ะ ใช่ ก็ ครับผมใช่ครับ เดี๋ยวไปดูที่กีฬาต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่โอครับ
ค่ะ ค่ะมากันที่เรื่องของเทเบิลเทนนิสกันบ้างหรือว่าปิงปองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีน้องนะคะนักกีฬาที่ผ่านเข้าสู่โอลิมปิกเกมได้ค่ะคือน้องหญิงสุธาสินีเศวตบุตรนะคะนักกีฬาเทเบิลเทนนิสหญิงค่ะมืออันดับ 40 ของโลกนะคะน้องก็ทำการฝึกซ้อมนะคะอย่าง เข้มแข็งเลยเรียกได้ว่าฝึกซ้อมฟิตมากนะคะตั้งใจในทัวร์นาเมนต์นี้มากๆนะคะตอนนี้น้องบอกว่าพร้อมสำหรับการแข่งขันแล้วนะคะสภาพร่างกายเนี่ยรวมถึงฝีมือถือว่าดีกว่าตอนที่ไปแข่งโอลิมปิกเกมที่ประเทศบราซิลเมื่อปี
ใช่
2016 นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ
เราจากนี้น้องหญิงเองก็เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าการจับสลากประกบคู่เนี่ยเขาจะมีขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
21 กรกฎาคมนี้ครับโดยเจ้าตัวก็บอกว่าถ้าไม่ว่าจะเจอกับใครเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานหนักหมดครับเพราะว่าทุกคนที่ผ่านมาโอลิมปิกได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งๆกันทั้งนั้นจะพยายามเน้นดูคู่แข่งทีละเกมครับว่าจะเจอกับใครแล้วก็หาข้อมูลของคู่แข่งเนี่ยมาศึกษาเพื่อปรับใช้ในเกมให้ได้มากที่สุดอยากให้แฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจนักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันทุกคนครับแล้วก็ส่วนตัวเองจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะคะที่ต้องเชียร์นะคะว่าเป็นกีฬาที่ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะมีมหาอำนาจอย่างจีนใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โหเป็นก้าง
ไม่ใช่แค่มหาอำนาจธรรมดาครับพี่โอเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างจีนเนี่ยยังมีนักกีฬาที่โอนสัญชาติไปเล่นอยู่ต่างประเทศอีกหลายๆประเทศเราอาจจะเห็นชื่อนักกีฬาจีนอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศแคนาดาหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งทุกคนล้วนแต่มีฝีมือทั้งนั้นครับผมเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจน้องหญิงกันเยอะๆครับ
ค่ะ ว่าเจอจีนกระดูกใหญ่แล้วไปเจอสิงคโปร์ถ้าเป็นจีนโอนสัญชาติหรือแคนาดาอย่างที่ตูนบอกโอนสัญชาติเท่ากับว่าเราก็เจอจีน3ชาติเลยนะ
โอ้ เจอจีนเยอะมากจริงๆครับถ้าเปิดรายชื่อกีฬาจริงๆครับผม
ค่ะ ค่ะก็ส่งกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกันบ้างนะคะวันนี้นะคะทาง มติชนทีวีนะคะเราก็ได้มีการสัมภาษณ์พิเศษท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนที่โอลิมปิกเกมเนี่ยจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะโดยจะมีพิธีเปิดในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ค่ะโดยท่านผู้ว่านะคะก็กล่าวนะคะว่าความพร้อมโดยรวมตอนนี้ถือว่าอยู่ในระดับ
ครับผม
99% แล้วนะคะรวมถึงการใช้ชีวิตของนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปล่วงหน้าที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งท่านก็บอกนะคะว่าตอนนี้เสียดายแค่อย่างเดียวคือทิติสันปั้นโหมดนะคะนักชกดาวรุ่งที่ต้องถอนตัวไปค่ะส่วนประเด็นการติดเชื้อโควิด -19 ภายในหมู่บ้านนักกีฬานะคะก็มีการกำชับให้ทุกคนเนี่ยมีความระมัดระวังแล้วก็ยืนยันนะคะว่าทุกระดับทุกตำแหน่งนะคะตั้งแต่ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้รับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด
ครับ
-19 อย่างเคร่งครัดนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกันค่ะ
นะครับก็ได้มีมาตรการต่างๆที่เข้มงวดขึ้นนะครับทางญี่ปุ่นเองนะครับก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ไม่มีการละเว้นนะครับว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรต่างๆไม่มีนะตั้งแต่ทางท่านประธานโอลิมปิกเลยนะครับมาจนถึงระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับการปฏิบัติในเรื่องของการมาตรการโควิดเหมือนกันหมดครับมีรายงานนะครับเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยทั้งในหมู่บ้านนักกีฬาเองและก็นอกหมู่บ้านนักกีฬานะครับในส่วนที่ได้รับการยืนยันเนี่ยในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยมีนักกีฬาประมาณ3คนนะครับที่มีการติดเชื้อนะครับก็ได้รับการคัดแยกออกไปแล้วนะครับให้กักตัวอยู่ไม่ให้มาปะปนนะครับในส่วนของนอก bubble เนี่ยมีทั้งเจ้าหน้าที่และก็นักกีฬาอื่นไม่ใช่ bubble นะครับนอกหมู่บ้านนักกีฬาก็จะมีรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมีประมาณ55คนนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับนักกีฬาไทยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ได้มีการประสานอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่จะป้องกันให้นักกีฬาของเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดในชั้นนี้นักกีฬาเราก็ได้ระวังตัวกันอย่างดีนะครับได้มีการกำชับว่า ทั้งการกินการอยู่ต่างๆเนี่ยการแยกออกจากกลุ่มนักกีฬาอื่นก็ขอให้ทำโดยเคร่งครัดถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับที่ทุกคนเนี่ยต้องอยู่บ้านนะครับและเพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางหรือใช้ชีวิตได้ตามปกติเป็นโอกาสดีเลยครับที่จะอยู่บ้านเชียร์นักกีฬาไทยกันนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเราต้องยกย่องนักกีฬาจริงๆแม้ว่าจะมี สภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับนักกีฬายัง ฝึกซ้อมและก็สามารถที่จะไปร่วมแข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราให้กำลังใจกันนะครับนักกีฬาทั้ง 41 คนจาก 14 ชนิดกีฬานะครับท่านจะได้รับการ ได้รับชมนะครับทุกชนิดกีฬาที่นักกีฬาไทยลงแข่งนะครับผ่านทางช่องทางทั้งดิจิตอลทีวีทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆด้วยนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 นะครับเป็นการเปิดการแข่งขันและ 24 เราได้ลุ้นเหรียญทองน้องเทนนิสกับน้องจูเนียร์นะครับเทควันโดก็จะแข่งวันที่ 24 เลยนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะรู้ผลเลยวันนั้นนะครับว่าจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญอย่างไรนะครับก็ขอให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะได้มีโอกาสพูดคุยถึงความพร้อมโค้งสุดท้ายของโอลิมปิกนะคะรวมถึงความคาดหวังด้วยนะคะซึ่งท่านผู้ว่าเองนะคะก็บอกค่ะว่าตอนนี้มาตรการป้องกันโควิดของนักกีฬาไทยเข้มงวดมากๆนะคะแล้วก็ฝากส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนรวมถึง
ครับผมพี่โอ ครับ
24 นี้น้องเทนนิสนะคะ ส่วนบทสัมภาษณ์เต็มๆคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังได้นะคะทาง
ใช่ครับผมก็
YouTube มติชนทีวีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับผมว่าช่วงนี้เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็เปิดทีวีมาให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยกันครับผมกำลังใจจากตรงนี้เนี่ยเชื่อว่า
ค่ะ
นักกีฬาได้รับแน่นอนครับ มาดูกันถึงเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับพี่โออย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงต้นครับผมว่าเราเนี่ยมีส่งเหยี่ยวข่าวครับไปติดตาม
ค่ะ ค่ะ
กีฬาการแข่งขันโอลิมปิกเกมเนี่ยถึงติดขอบสนามการแข่งขันครับผมก็
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคุณภูวดลเอี่ยมประภัยครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยได้เดินทางไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ฝากคลิปมาให้เราได้ดูครับเป็นรายงานพิเศษครับไปติดตามกันครับผม
เออ นี่อย่างแรกเลยใบผลตรวจโควิดครับ สองรอบ ครับ ID card ครับผม พาสปอร์ต แล้วก็ วัคซีนพาสปอร์ต ครับผม แล้วเราก็เอาไปยื่นที่เคาน์เตอร์ ครับผมแล้วเราก็จะได้เป็น นี่มาครับ ตั๋ว ขอบคุณนะ แล้วก็เราต้องโหลดแอปพลิเคชัน ไว้ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราจะต้องโหลด เมื่อเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ 4 5 6 7 แอปครับ ประมาณโดยประมาณ 1 2 3เจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
テーブルを元の位置にお戻しください。
Return.
ご自身の姿勢を確かめて。
ตอนเอกสารครับอันนี้ค่อนข้างจะ ยุ่งยากพอสมควรครับขั้นตอนนี้ ครับนี่ก็เริ่มขั้นตอน ช่วงเวลาบ่าย 3:20ของเวลาที่นี่นะครับ ก็จะเร็วกว่าที่ไทยประมาณ2 ชั่วโมงครับแล้วก็ไปดูกัน เราจะเริ่มต้นขั้นตอนไหนกันบ้างครับ
ครับ เห็นไหมครับพี่โอว่ามาตรการที่ญี่ปุ่นเตรียมเอาไว้เนี่ยเข้มข้นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ โอ้ยน้องภูที่เราเรียกกัน
แล้วที่ผมได้รับรายงานมาเนี่ยทั้ง
ค่ะ
ใช่ครับที่ผมได้รับรายงานมาเนี่ยทั้งคู่ยัง
ค่ะ
ทั้งภูวดลแล้วก็คุณศิริชัยเอ้ย พี่ตี้อะครับก็ยังไม่สามารถเดินทางไปถึงโรงแรมกันเลยครับณตอนนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างเข้มงวดพอสมควร
ค่ะแต่ก็ถือว่า ที่เราเรียกกันว่าน้องภูเราก็เรียกกันอย่างนี้นะคะในที่ออฟฟิศกันก็
ใช่ครับ
ถ่ายภาพมานะคะละเอียดยิบเลยทุกขั้นตอนนะคะมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวพอถึงกระบวนการคัดกรองอะไรเรียบร้อยถึงโรงแรมแล้วนะคะเชื่อว่าในวันต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวน้องภูของเรานะคะก็จะมีคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมตลอดทัวร์นาเมนต์แน่นอนใช่ไหมคะตูนคะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ครับผ่านทางข่าวสดมติชนลุยโตเกียวครับผม
ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับโอลิมปิกเกมในครั้งนี้เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอามาเมาท์มอยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันสักหน่อยนะคะโดยบริษัท
ครับผม
Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า AIS ค่ะก็เป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์นะคะการถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิกเกมผ่านทางแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตรายเดือนในประเทศไทยค่ะก็จะมีการเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมนะคะถึง 8 สิงหาคมซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดครบทุกกีฬาค่ะคุณผู้ชมรวม 339 อีเวนต์นะคะมากกว่า 4,800 ชั่วโมงแล้วก็ครอบคลุมประเทศที่ลงแข่งขันและชนิดกีฬาในระบบ Full HD นะคะรวมถึงถ่ายทอดสดการแข่งขันนักกีฬาไทยทั้ง 41 คนค่ะจาก 16 ชนิดกีฬารวมถึงพาราลิมปิกเกมด้วยค่ะ
ครับผมก็ทาง AIS เนี่ยครับเตรียมช่องการสำหรับการถ่ายทอดสดเอาไว้มากถึง
ค่ะ
16 ช่องด้วยกันครับผมผ่านทางแอปพลิเคชัน AIS Play ครับสามารถรับชมได้ทั้งทางโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือกล่อง AIS Play Box ครับ Smart TV แล้วก็
ค่ะ
Apple TV โดยช่อง 1-3 ครับผมจะเป็นช่องที่เน้นในส่วนของกีฬาไทยครับผมมี นักพากย์ครับผมกว่า 30 ท่านเนี่ยมาร่วมพากย์แล้วก็ให้ความรู้ด้วยครับส่วนช่อง 14ช่อง
ค่ะ
4-16 เนี่ยจะเป็น Original Exclusive ครับมีกีฬาหลากประเภทครอบคลุมทุกชนิดกีฬาให้ได้รับชมกันแล้วก็มีรีรันทุกวันด้วยครับผมให้
ค่ะ
ใครที่ดูกีฬาไหนไม่ทันเนี่ยก็มาตามดูย้อนหลังกันได้ครับ
ค่ะติดตามกันได้เลยค่ะ
นอกจากนี้ครับผมทางผู้สื่อ เมื่อเช้านี้ที่อยู่ในห้องแถลงข่าวครับผมก็ได้ถามไปด้วยว่าทางผู้บริหาร AIS เนี่ยจะมีเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬาไทยหรือเปล่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ก็ทางด้านของคุณปรัชนาครับผมก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอสงวนไว้ก่อนแล้วก็ ยังไม่ได้ให้คำตอบในวันนี้ครับผมก็รอดูกันว่าเดี๋ยวจบการแข่งขันนี้จะเป็นยังไงครับพี่โอครับ
ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเชียร์นักกีฬาไทยนะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะตูนคะเดี๋ยวมาติดตามกิจกรรมที่น่าสนใจของเรากันเลยค่ะน้องตูนแนะนำเลยค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยค่ะ
ครับผม ได้ครับผมก็ กิจกรรมของเราครับผมในแคมเปญข่าวสดมติชนโตเกียวเกมครับส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยแจกโชคใหญ่สนั่นเมือง สำหรับกติกาในการร่วมสนุกครับผมก็ตัดคูปองลุ้นโชคจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดมติชนประชาชาติธุรกิจ นิตยสารมติชนสุดสัปดาห์และนิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้านครับโดยที่ไม่รับคูปองเป็นการถ่ายสำเนานะครับจากนั้นเนี่ยเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนแล้วก็ตอบคำถามว่านักกีฬาไทยเนี่ยจะได้เหรียญทองหรือไม่ครับส่งเข้ามาไม่จำกัดจำนวนพร้อมวงเล็บมุมซองว่าข่าวสดมติชนโตเกียวเกมเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ากว่า1ล้านบาทครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่ของรางวัลกันบ้างค่ะรางวัลที่1เป็นรถยนต์ New Suzuki Swift GLX สีน้ำเงินค่ะมูลค่า 629,000 บาทจำนวน1รางวัลค่ะรางวัลที่2รถจักรยานยนต์ Honda All New Wave 110i มูลค่า 43,500 บาทจำนวน6รางวัลค่ะ
ครับผมรางวัลที่3ครับเป็นทองคำมูลค่า 20,000 บาทจำนวน10รางวัลและรางวัลที่4ครับทองคำมูลค่า10,000 บาทจำนวน10รางวัลด้วยกันครับสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่8สิงหาคมโดยจะมีการจับผู้โชคดีเนี่ยในวันที่16สิงหาคมที่อาคารข่าวสดและประกาศรายชื่อผู้โชคดีในหนังสือพิมพ์และเว็บไซต์ข่าวสดมติชนครับวันที่25สิงหาคมนี้ครับพี่โอครับ
ค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางข่าวสดมติชนนะคะได้ร่วมกิจกรรมนะคะเชิญคุณผู้ชมนะคะร่วมสนุกกับเราได้เลยค่ะของรางวัลมากมายนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะตูนคะในวันนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นทุกรอบรอบมุมทุกด้านมากๆเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เราช่วงนี้ก็อีกไม่วันครับพิธีเปิดก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับผมความเข้มข้นของการแข่งขันเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็อย่าลืมมาติดตามกับพวกเราได้ครับผมในรายการข่าวสดมติชนลุยโตเกียวครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมด้วยนะคะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ